พี่น้อง
ว่าว่าเพิ่นสิได้มา
สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายนะค
ถ่ายรูปให้แน่
อันนี้คณะ
ะ
อันแม่ค่ะ
อันนี้
จ้า
แม่ค่ะถ่ายรูปกับกับพี่หน่อยกับแม่ยิ้มให้แน่
อันนี้ยังไง
ได้ค่ะ
ถ่ายรูปกันหน่อยเร็ว
มื้อนี้อ่าพระเอกโบวัชราเพิ่นอ่ามีผู้สนับสนุนมีเขาเอิ้นหยังก็มีหยังก็
ถ่ายรูป คุณแม่
เอ่อสปอนเซอร์
มีผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์
มีสปอนเซอร์
กำลังใจซ้อมเพิ่นได้ซ้อมล่ำซุมื้อเพิ่นก็เลยส่ง
มื้อนี้ซ้อมลำ
เสบียงส่งเสบียงหมอ
เอาไหมเอาไหมอันพระเอกเพื่อนนั่นเฮ้มาแล้วผู้เฒ่าเพิ่นถ่ายกินข้าวอยู่เ
ที่
ไปเบิ่งในเปียงเพิ่นนั่งเต็มในห้องอยู่
พิ่นว่าเลี้ยงเขา เพิ่นว่าเลี้ยงเขาเพิ่นมาแต่บ่ายพุ่น
ที่คันบ่เลี้ยงเด้บัดนี้
เออ ฮะ
คันบ่เลี้ยงเด้
คำบ่เลี้ยงเพิ่นสิมาสองบ่ายสองเป๊ะ
ที่มาขอบคุณแม่ดานะครับมื้อนี้เพิ่น
แม่ดาบ้านโบนะคะ
เฮ็ดกับข้าวมาเฮ็ดมาอั่นจากตุ๊บตับนะครับ
เออเพิ่นเป็นสปอนเซอร์มื้อนี้
เอ้า แม่ดา เอิ้นว่าแม่ดาติ
งาน
ฉันก็เอิ้นเพิ่นพีดาพีดาอยู่ประซังซั่นน่ะ
อันเออ
อ่า
อันเอิ้นเนี่ย
<laughs>
เอาไหนก็เออฝากแหน่ไหมกะ
อันนั้นพันผ้าเอิ้นว่าแม่ดาก็สิบ่ได้เปลี่ยนเอิ้นใหม่ติตะกี้เอิ้นแต่พีดาพี
เออเออ
เอ
ดา
เออ
อกะ
อืม
อันอีกล้องคือกัน
แม่ก็ยัง สาวๆอยู่เนาะก็บ่เอิ้นก็บ่เอิ้นแม่
ติ บ่คันเรามาอันนั้นสิให้เบิ่งได้เด้อว่าเป็นผู้จั่งใด
เออ
เอาเพิ่นอยู่เมืองนอก
ติ
อ
บ่ฝากเพิ่นฝากมาได้มาให้
ืม
โอ้
ดูอยู่ซั่นเด้
เออก็เพิ่นมาเดี๋ยวจั่งนั้นดอกเพิ่น
เออ
โอเคค่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมื้อนี้
โอกาสเพิ่นมาพู้นล่ะ เอิ้นพี่ก็ได้
บางทีเขาก็บ่แน่ใจ
ประหยัดไป
เอิ้น
เนาะ
อีกนึงประหยัดไปอีกหนึ่งคาบ
พี่ล่ะถูกแล้ว
เออเออเออ
อืม
เอิ้นพี่นั่นล่ะ
ปกติเราก็บ่
เนี่ย เอ้าให้แล้ว
หมูสันหายแล้ว
คันมึงบ่ทวงกูบ่ให้เด้
อันนี่แหม่ถ้าเขาเขาเอิ้นบ่ถือเขาย่านเอิ้นบ่ถือเขาก็เอิ้นพี่ไปก่อนเนาะ
แม่นะฮะถ้าเรียกถ้าเอิ้นบ่ถึกบ่ส่วนมากนี่เอิ้นแม่บ่แม่นหยังเด้เราเราก็เรียกแทนเป็นเป็นเหมือนแม่ยกแม่อะไรแหละอย่าเอิ้นเอิ้น
อืมแต่วันนี้
เอา
แม่นั่น
เป็นพี่
นี่ครับ
แม่นี่แม่นพี่
แฟนคลับดีกว่าที
เอานี่ชาเขียว
ครับอุ้ยขอบคุณค่ะชาเขียว
บ่ได้ซื้อมาฝากเด้อ
เดี๋ยวจังเอาเด้อเดี๋ยวจังเอาเด้อ
บ่ได้ซื้อมาฝากมันเหลียแต่เมื่อวาน
บ่บ่เฮ็ดข้าวเฮ็ดข้าวมามาแทนได้บ่ข้าวผัดมาแทนได้บ่
ข้าวผัดบอกพูดมือแรงพูดแล้ว
เออก็มื้อแลงนั่นล่ะ
อันนี้พักโยกก่อนนี่
อันนี้ห้าสิบ ห้าสิบห้าหรือห้าสิบนี่ล่ะแต่ว่าข้าวผัดสี่สิบบาทก็ได้
เออเออได้ได้ได้
อันที่เหลือนั่น
ดีหลายดีหลาย
เขาสุกี้ชุกี้
ที่เหลืออ้ายจั่งอ้ายจั่งสิอ้ายเหลืออ้ายจั่งสิเอาให้เธออีก
ครับผม
สรุปผู้ใดรูปทุน
จักบ่รู้ว่ามื้อนี้ทั้งผิดกันกับผัวกับพ้องกันทั้งเฮ็ดทั้งผิดกัน
เนี่ย <laughs> เห็นมันขี่รถออกไปอยู่หันสวนกันอยู่
เออผิดกันยังวะ
เนี่ย
เฮ็ดอันนี้ล่ะโลดอ่ะ
เอาสรุปแล้วเฮ็ดอันแล้ว
ค่อยค่อยจมค่อยจมซื่อๆจมมุมมั่มแหมเฮ้ยมันหยุดกูก็บ่ได้พักซั่นว่า
เนี่ย
อยากพักไปนอนอยู่บ้านผมไปซั่นว่า
มันว่าติ
เออตายเงียบไปสองชั่วโมงเลยบ่บ่เว้ากันแหม
เอาเขาพาขยันมันดีละตัวเขาดูเขามันเขาขยัน
บ่เฮาก็จมมือซื่อเนาะพึ่มพำเนาะ
กับเขาอยู่
บ่ได้
เอาบ่ได้บ่ติ
ไสบัดนี้
ถ้ามาจมบ่ได้
ไสเขาที่เฮ็ดมา
เออ เอาว่ามาดู
นี่ดิ
แม่นอันนี้ติ
แม่น
แม่นบ่เลยบ่นี่
แม่น
อ่า
ไปแม่เอิ้นเพิ่นออกมารับเอา
เอาว่าดูครับคำว่าจมบ่ได้อันก็
จมบ่ได้
เออเออ
กะการอยู่นำกันเนาะถามว่ามันก็มีปากมีเสียงกันแน่เป็นธรรมดานั่นล่ะแต่ว่าพูดถึงว่าเขาเป็นเมียเด้
เออเออ อ๋อติ
เออ กูเมียนี่ผัวมึงอย่าได้ว่า
เออมึงจะได้ว่าเออ
มีแต่ข่อยและเจ้านั่นเว้ามวนๆตัว
เอ่อที่หลังเฮาแบบว่า
ก้องจ้าอันตัวเนาะ
คิดอะไรก็ไม่ต้องพูดออกมาทั้งหมดก็ได้ติ
อืม
มุบมีไว้ก็ได้ติ
บ่ถามว่าแต่ว่าแต่ว่าบางเทียคือ
อืม
มันเป็นการระบายกันไง
อืม
มันจะได้รู้ว่าอีกฝ่ายคิดอะไร
เออ
อืม อีกฝ่ายคิดหยัง
ถูกต้อง อ่ะแม่มารับแม่
มายายมามา
แม่กินอะไรครับวันนี้
กินเอ็มเค
<laughs> ไม่เอาอะไรคะ มีอ่าเอาทะเลไปก่อนนะแม่จังคุ้ม
ใส่ทะเลอยู่ใส่
ทะเลใส่เหรออันนี้ผัดผักบุ้งหมูชิ้นกะเพราทะเลแม่กินเผ็ดไหม
ค่ะพี่น้องวันนี้เราได้รับเกียรติจากพระเอกโบนะคะจาก
นี่ครับแม่ เออ จ้า
โอ
บ้านพระเอกโบจากพี่ดา
้
จากพี่ดาเมืองนอก
มอบ เข่ากล้องให้กับศิลปินเลี้ยงเข่า
นี่น้ำปลาแม่ เอาซ่อน
มีช้อนไหม
อ่ะพี่หน่อยมาเลือกเลยค่ะ
ซ้อนอยู่ไหนเหรอ
ช้อนมีไหมคะ
ก่อนที่เลือกอยากฟังเพลงก่อน
เป็นอย่างคะ
จำได้ไหมเพลงอันนั้นน่ะ บอเมนตัวบอนอ
โอ้โบย
อุ้ยอ่ะฟังผลงานเพลงเก่าๆก่อนค่ะ
ซ่อนคือบ่มีป่ะ
บ่เอาจอบลอย
นี่ เสียงหวานปานเปิดแผ่น
บัว
ร้องร้องคือเก่าเลย
เออ
โอ้ย
อ่ะเลือกเลยค่ะศิลปินมาเลือกเด้อค่ะเด้
ลูก
เด้อกินอาหาร
อ
นี่อะไรหรอ
ทะเลแล้วมัน
อันนี้เจ้า
ก็อยาก
จะมีน้ำเลิก
บ้านครับพี่น้องเพิ่นเลี้ยงเข่าศิลปินมือนี้
เจ้าบ้าน
ขอบคุณน้องโบด้วยนะคะ
อุ๊ยตาเจ้าว่าถ่ายรูปอีหยัง
เอา
งามบ่
เอาบงก่อน
งามอยู่ดี
คือคือไหนก็รับตาซะนั้นไว้อยู่
โบบอกไม่ไม่พึ่ง
ดีดี <laughs> ไม่เปไม่ยอมดิ
ไม่ไม่
หน้าแดงหินๆอยู่ไปถ่ายไกลจังซี่ก็ได้ดอกเออ
โบลองมันบ่งาม
เออเออเออ
เชิญค่ะพ่อมามามา
ให้พ่อจิ๋วมาเข้ากล้องนะ
พ่อจิ๋วมาแต่เที่ยงพอดี
เออ
มันดูดี
เอางวดรถเนี่ยมันเบิดก่อน
ตี
เออ
มาแล้วค่ะ
มาแล้ว
พี่น้อง
นี่นี่
คนตายมาแล้วตายแล้วไม่ได้ตายเด้อพี่น้อง
บ้า
เออ
เด้อเล่าอย่างเดียว
ติ
เออ
ยังอยู่ยังอยู่
ตียังอยู่ยังอยู่
อันคอย คอยถ่ายคลิปย้ำไหนวินภูมิมาเมนพ่อหวินมาไหมพ่อหวิน
เรียก
เออ
มายัง
มาแล้ว
มุนูก็ได้ว่าเราอยู่กับเมียน้อย
พ่อหวินจะมาไหมปีนี้
บ่มีแต่อีใหญ่ๆ
ดี
อันผู้อื่นเพิ่นก็เห็นหน้าเราเนาะเพิ่นเลยบ่ตามหาเนาะ
เอา เลือกเลย
อยากเลยพ่ออยากกินใด
หยิบเลย
เอาหมอแช่นกินเลย
นี่มันโอ้ย
อันผู้ใดลงเราบ่ได้กินเด้
เนี่ย
มีนี่นี่ก็น้ำมูนี่มันจะมีใคร
นี่หาจัง
<laughs> อีหาตอนนั้นดิ
บอก
เออเอาโอเคครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศก่อนจะซ้อมเล็กๆน้อยๆ
เออเขาอยู่กันแบบอบอุ่นเนาะ
กินข้าวกินน้ำน้ำกัน
มีไข่ดาวด้วย
โออุ่นอยู่
จนเอ้าดิ
อืม
ไม่ใช่หมอหน้าแดงเวลาตอนนี้
แต่เมีย สั่งน้ำให้แม่หน่อย โค้กแก้วหนึ่ง
นี่
สองครับ สองครับ
พอมาแล้วปีนี้มาสั่งมาสั่งสีสันคือเก่าพี่น้องค่ะมาสั่งเสียงหัวเราะคือเก่าสำหรับปีนี้ <laughs>
จักสิหัวบ่หัวล่ะ
เออ
ตามหน้าที่สมทวินบอกแล้ว
มีว่างานใดว่าพอล้ำสิ่ง
ฮะ
ไปนั่งหัวซูมือ
เป็นหยัง
ล้ำสิ่งไหมเปิดคลิปแล้วเห็นแต่พ่อวินนั่งหัว นั่งหัวหมอล้ำหน่อยไหม แม่น้ามันอันเลี้ยงนี่เราบ่ค่อยเว้าเด้อเลี้ยงล้ำสิ่งสันว่าเราไปนั่งหัวสัน
อีอีเตียนกับอีหาเบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อบินว่าซั่นว่าเบิ่งพ่อบินแล้วสูงอีเตียนกับอีหา
อืม เนี่ยพี่มอนกินแล้วนะคะทุกคนค่ะ
ท่าอย่างล่ะ
เห็นทุกคนอิ่มแล้วแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจค่ะ
กูให้ไปเมียนแต่แม่ข้ากำลังเตรียมกระทะคน้
ขอบคุณเจ้าภาพเด อขอบคุณเจ้าภาพ
เออเออ
ครับเข้ามื้อนี้เด้อ
จ้า
มามื้อแรกก็ได้กินของฟรีโลด
อ๋อพระเยมินโชคดีให้
ถึกใจคักสิ
โอ้ย
อันอันซ่อนอยู่ในถุงละฮะ
กินได้เบิดมื้อ มามื้อแรกก็ถือของฟรีเลยขอบคุณเจ้าของ
เออ
กับข้าวเด้อ
พี่ดาเมืองนอก
เจ้าของวันเกิด
จ้า
ของวันเกิด Happy Birthday เด้อ
เออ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 
เบิร์ดเดย์ไผ
ตีตีกันมัน
ตั้งแล้วเจ้าของบ้านนอก
ให้เขาไล่โพดกินบ่เบิด
ให้เขาหลายคนตีเมีย
แม่นให้เข่าร้ายปวดตะบาน
กลับน้อยเดียว
กลับหน่อย
อืม
ใบเฟิร์นกับบ้างสิล่ะ
เข่ามันปลูกเองมันเห็ดเอง
เอาอีรถแม่นเพียมาอยู่ค่อยค่อยนับ
บ่ มันกินเขาบ่เบิดนะมันเลยเสียดาย
เออ
แม่อันนี้ว่าให้เข่าหลายจะไหนนอเข่าเก่ามาแต่เฮี้ยนแหม่
เนาะ
แม่ไม่เห็ดน้ำไอ้กล่องนี่คือน้ำมันหลายแล้ว
อืม
<laughs>
นี่เห็ดน้ำเห็ดอย่างแล้วกันเข่าสารเหลือเนาะเพื่อจะจะกินสำหรับสองเถ่าเห็นบ่ล่ะ
เออ
อืม
เออ
อีกล่องก็ได้เปิดร้านตัดสินใจเปิดร้านขายเข่า
เออนี่นี่นี่มันซอส
ก็เลยเอาก็เลยเอาเข่าเจ้าอยู่เฮี้ยนน่ะมานำ
เออเพราะ
ก็เลยให้เข่าหลายแต่กลับมันปัญหาเองบ่ได้ดิ
<laughs> เพราะว่าเขาเจ้าไม่ค่อยกินเด้นี่เสาร์ที่เด็กจะกลับบ้านไปเอาเขาอีก
ข้างหน้านี่ปลูกหลังหอด้วยเนี่ย
<laughs> กะสิประหยัดโพด
มองน้ำไหลแม่ของน้ำพอดีนะ อันปลูกใส่ออร์แกนิกไว้แม่
ห้องท่อนั่น
อันบางทีกันไปหาน้ำมัน
แม่แล้วหนูไปจ่ายนะ
เออเออหงายหลัง
<laughs> บางทีไปหาเมืองเขาแท้นั่นเนี่ย
แม่น
เฮ็ดดี
เนี่ย เดี๋ยวสิเห็นภาพเลย
อัน มีแต่เสียบังเสียกำไร
เอา
อันนั้นผงชูรสน้ำปูน้ำปลาไม่ได้ซื้อได้พี่น้อง
เพียงใด
คว้าลงอันนี้แล้วคว้าอันวงนี่แล้ว
บอบอบูชาครูสังฆทาน
คว้าวง
เอาพี่น้องมาสำนีสกอนบรรยากาศเนาะพี่น้องค่ะ
มันจิตมันจะขายกันหลายก็นี่
เออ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 กรุบกรุบค่ะพ่อคิดดีก่อนค่ะเอกท็อปได้ข้าวมันไก่มาแจกนะคะทุกคนแต่ว่าเพิ่นเอาเขากล้องไปนะครับพี่น้อง
มามาจะไปหาบ้านคอนกันนั่น
<laughs> โอ้ยขอเจ้าของเต็มไปเต็มมืออยู่ โอเคค่ะ
อิ่มเวอร์อิ่มเวอร์เลย
เยี่ยมค่ะ